بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับรายการวันละหะดีษได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์ครับเรา ได้มีโอกาสที่ได้ทำการอ่านหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการอธิบายนะครับอย่างที่นักวิชาการได้อธิบายไว้ นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นความจำเป็นนะครับที่มุสลิมจะต้องเรียนรู้ในซุนนะห์ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่เป็นเพียงการเรียนรู้ คัมภีร์อัลกุรอานเพียงอย่างเดียวแต่ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ต้องศึกษาทำความเข้าใจเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะ ถ้าเรายึดเพียงอัลกุรอาน นะครับก็ถือว่าเรายังไม่รอดนะครับยังไม่ปลอดภัย ยังปฏิบัติเรื่องของศาสนายังไม่ถูกต้องทั้งหมด นะครับนั้นต้องยึดใน หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยถ้าจะให้รอดพ้นปลอดภัยปฏิบัติศาสนาอย่างถูกต้องนี่ก็คือต้องยึดทั้งอัลกุรอานหรือว่ากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องหลายครับ อิสลามนั้นส่งเสริมให้เราทำความดี อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะส่งเสริมให้มากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นก็คือในช่วงท้ายของชีวิต มัน เป็นการสอนนะครับ หรืออิสลามได้สอนหรือว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เรานั้นเนี่ยเพิ่มเติมเพิ่มพูนเพิ่มขึ้น ในการทำความดีโดยเฉพาะใน ช่วงท้ายของชีวิต ช่วงท้ายของชีวิตเป็นช่วงที่ มนุษย์หรือคนเรานั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้ ทราบ การสูญเสียชีวิต นะครับก็จะมีคำกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นั่นคือชีวิตนั้นน่ะได้ถูกปิดวิญญาณนั้นได้ออกจากร่าง ได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นแน่นอนครับสิ่งที่เรานั้นจะต้องพยายาม ที่จะตักตวงที่ทำ ไว้นั่นก็คือความดี ที่จะให้เกิดขึ้นในช่วงท้ายของชีวิตของเราก่อนที่จะไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เป็นผู้ที่ สรรเสริญสดุดีขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลา โดยเฉพาะในช่วงท้ายของชีวิตของท่าน แน่นอนครับใน ช่วงชีวิตของท่านนั้นเป็นผู้ที่ มั่นคง เป็นคนที่สม่ำเสมอในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอยู่แล้วนะครับ และโดยเฉพาะช่วงท้ายของชีวิตของท่านนั้นก็จะ เพิ่มเติมจะหมั่นเพียรในการที่จะ สดุดีจะสรรเสริญ จะขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลา จนกระทั่งเราได้เคยได้ยินหะดีษ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะขออภัยโทษในวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยครั้ง เป็นร้อยครั้งเนี่ยเป็นการสอนอุมมะห์ของท่าน ให้รู้ว่าเราเนี่ยมีความผิดนะ ตัวท่านนบีเนี่ยได้รับการอภัยโทษ ในบาปที่ผ่านมาและที่จะเกิดขึ้น แต่ท่านนบีก็ยังขออภัยโทษมากขนาดนี้เนี่ย ซึ่งแตกต่าง กันเลยคนละด้าน เราเนี่ยมีความผิดในแต่ละวันเนี่ยมากมาย แต่กลับ กลายเป็นว่าเรื่องการขออภัยโทษนั้นมีน้อยกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดและพิจารณานะครับ พี่น้องหลายครับ คนที่มีอายุ มากโดยเฉพาะ60ขึ้นไปแล้วเนี่ย หากยังไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิต ที่ภาษาเราเนี่ยยังไม่หันหน้าเข้าสู่เรายังไม่เข้าสู่เราอะไรต่างๆเนี่ย ยังอยู่ในเรื่องของการเล่นหวยเล่นการพนัน ยังอยู่กับนก ทั้งวันเนี่ย นะครับยังอยู่ในเรื่องของการตีไก่ในเรื่องของการกัดปลาในเรื่องของ อบายมุขต่างๆการพนันต่างๆเรื่องของมวยเรื่องอะไรต่างๆนะทั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเพิ่มอีหม่านมันเพิ่มพูนอะไรให้กับชีวิตของเรา และโดยเฉพาะคนที่60และที่ภาษาเราคือเรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งแล้ว ใกล้จะกลับไปสู่อัลลอฮ์แล้วบางคนอาจจะเหลือไม่อีกกี่ปีบางคนก็ไม่อาจจะ 4-5 ปี 2-3 ปีก็จะกลับไปหาอัลลอฮ์แล้ว แต่ชีวิตของเขานี่ก็ยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของอบายมุขในเรื่องการพนันเรื่องของความผิด ฉะนั้นต้องระวังนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับคนที่มีอายุ60แล้วเนี่ย แล้วยังไม่กลับเนื้อกลับตัวเนี่ย มีหะดีษที่เป็นการ บอกเฉพาะเลยนะครับเป็นการคาดโทษเป็นการเตือนให้ระวัง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่า นะครับอะซะรัลลอฮุอิลัมริอิน อัครอาจาละฮูฮัตตาบะละกอซิตตีนะซะนะ บันทึกท่านอิหม่ามบุคอรี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าอะซะรัลลอฮุอิลัมริอิน อัลลอฮ์เนี่ยจะไม่รับข้อแก้ตัวของคนคนหนึ่ง อัครอาจาละฮูฮัตตาบะละกอซิตตีนะซะนะ อัลลอฮ์จะไม่รับข้อแก้ตัวของคนคนหนึ่งที่พระองค์ได้ยืดอายุของเขาออกไปจนกระทั่งถึงวัย60ปี นักวิชาการหรืออุลามะนะครับได้ให้ความหมายหะดีษนี้บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่ปล่อยให้เขามีข้อแก้ตัวอีกต่อไป เมื่อได้ปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่จนถึงวัยนี้แล้ว ถามว่าอายุ60แล้วนี่ยังไม่กลับเนื้อกลับตัวนี่ ถามว่าจะแก้ตัวอะไรได้60แล้วยังไม่ละหมาดเนี่ยบอกว่า ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อาเกนบาเล็กมากี่สิบปีแล้วบรรลุศาสนาภาวะมากี่สิบปีแล้ว เอาตีให้แบบเยอะเลยเอา20จริงๆก็15หรือไม่ถึงเอาตี20จนถึง60เนี่ย40ปีเนี่ยเรื่องละหมาดนี่ไม่รู้เรื่อง เรื่องถือศีลอดไม่รู้เรื่องเรื่องการทำความดีไม่รู้เรื่อง ถามว่าจะแก้ตัวอะไรได้อีก60แล้วนี่ยังอยู่กับเรื่องของการพนันยังสูบบุหรี่ยัง อะไรต่างๆนานาที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮฺตะอาลานี่ อาเกนบาเล็กมา40กว่าปีแล้วเนี่ยบรรลุศาสนาภาวะเนี่ยอัลลอฮ์เอาเรื่องของความผิดแล้วเนี่ย แล้วช่วงนั้นเนี่ยทำไมไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเอาละมันอาจจะช่วงวัยหนุ่มแต่40กว่า50มาแล้วเนี่ย เริ่มมีความคิดมีสติปัญญาเนี่ยก็ยังจนกระทั่งมาถึง60นี่ก็ยังเหมือนเดิมเนี่ย อัลลอฮ์นี่ไม่อะไรครับ ไม่รับข้อแก้ตัวของเขาแล้วนะเมื่ออัลลอฮ์ได้ให้อายุของเขา60นั้นพิจารณาตัวของเรา หะดีษนี่เป็นการพูดถึงอายุ60โดยเฉพาะแหละ แต่คนที่มีน้อยกว่านี้เนี่ย นะครับก็ต้องพิจารณาเหมือนกันใคร่ครวญเหมือนกันอายุของเรา40 50แล้วหรือเป็นวัยหนุ่มเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่าไม่ตายก็ตายอาจจะตายเหมือนกัน แต่เมื่ออัลลอฮ์ให้อายุมาถึง60แล้วเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่พัฒนายังไม่ปรับปรุงชีวิตเนี่ย อัลลอฮ์นี่ไม่รับข้อแก้ตัวนะครับเมื่ออัลลอฮ์ให้อายุมาถึงขนาดนี้ฉะนั้นเมื่ออายุมาถึงขนาดนี้60หรือ60ขึ้นไปแล้วเนี่ย หันหน้า ทำความดีมุ่งทำความดีครับ มุ่งทำความดีอันนี้เป็นหะดีษที่เราได้นำ หรือพูดนำมาก่อนที่จะนำเสนอหะดีษตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าให้เรานั้นแหละทำความดีในช่วงบั้นปลายของชีวิตจริงๆแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าบั้นปลายชีวิตของเขานั้นมันเท่าไหร่ อาจจะ20 30แต่ว่าถ้าเรามองโดยภาพรวมแล้ว60นี่มันก็น่าจะถึงบั้นปลายแล้วแหละ นะเพราะว่าอุมมะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อายุประมาณ60-70 ปีแหละน้อยที่จะเกินจากเนี้ย60-70 ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ จะเกินจาก70นี้ขึ้นไปก็จะมีน้อยแล้วโดยเฉพาะในปัจจุบันโรคอะไรรุมเร้าอะไรต่างๆมากมายเนี่ย นะครับ นั้น ถ้าบอกวันปลายชีวิต60นี่มันก็คงเหลือไม่อีกกี่ปีแล้วก็จะกลับไปหาอัลเลาะห์แล้ว นั้นถ้าคนมีถึงขนาดนี้และอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่ครับ63 ปี นั่นน่ะช่วงท้ายชีวิตของท่านก็ ขออภัยโทษสดุดี นะครับสรรเสริญอัลเลาะห์ตะอาลา ทั้งนั้นที่ชีวิตของท่านนั้นสม่ำเสมอในการทำอิบาดะห์ แล้วก็เข้มข้นในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ครับเรามาดูหะดีษที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับที่ เป็นหลายสำนวนหลายรีวายะห์จากท่านหญิงไอชะห์โดยเฉพาะของท่านหญิงไอชะห์นี่ก็จะมีสำนวนในบันทึกของบุคอรีของมุสลิมเรียกว่ามุตตะฟักอะไรหรือในรายงานของมุสลิมในต่างๆก็จะมีหลายรีวายะห์มีหลายรายงาน อินชาอัลลอฮ์ก็จะนำเสนอรีวายะห์ตรงนี้นะครับฉะนั้น หะดีษที่นำจะเสนอต่อไปนี้เนี่ย เป็นการเรียกว่าส่งเสริมให้ทำความดีเพิ่มขึ้นในช่วงท้ายของชีวิต นะครับให้ทำความดีเพิ่มในช่วงท้ายของชีวิตอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นแบบอย่าง เราดูหะดีษครับ อันอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้กล่าวว่าท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาก็เป็นภรรยา คนหนึ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าว่าหรือกล่าวว่ามาศ็อลลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอลาตันบะดะอันนะซะลัตอะลัยฮิ นะครับบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ละหมาดใดภายหลังจากอายะนี้ ได้ลงมา ก็คืออะไรครับอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัต อายะนี้ได้ลงมาก็คือเมื่อความช่วยเหลือของอัลลอฮ์และการพิชิตได้มาถึงแล้วเนี่ย อิลลายากูลุฟีฮา นอกจากท่านจะกล่าวในละหมาดว่า ท่านหญิงไอชะห์บอกว่า ไม่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ละหมาดใดเนี่ยนะหลังจากที่อายะนี้ถูกประทานลงมาก็คืออิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัต นะครับอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตเมื่อการช่วยเหลือของอัลลอฮ์และการพิชิตได้มาถึงแล้ว พิชิตมักกะห์พิชิตมักกะห์เกิดขึ้นในปีที่อะไหรครับ ปีที่8ของการฮิจเราะห์ ฟัตุมักกะห์เกิดขึ้นในปีที่8ของการฮิจเราะห์ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตในปีตอนต้น ในตอนต้นของปีฮิจเราะห์ที่11นะครับพิชิตมักกะห์เกิดขึ้นในปีที่8การฮิจเราะห์เกิดในเดือนรอมฎอน นะครับก็92 ปีกว่าๆหลังจากพิชิตมักกะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เสียชีวิต นะครับ9กับ10แล้วก็ตอนต้นของ11นบีก็เสียชีวิต แล้วก็เดือนที่8ปีที่8การฮิจเราะห์รอมฎอนแล้วก็ชาวาซุลกอดะซุลฮิจญะห์ นะครับ นั้นก็หลังจากที่ อายะห์เนี่ยได้ถูกประทานลงมาหรือซูเราะห์เนี่ยเรียกว่าซูเราะห์อันนัศรนะครับอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตวะรออัยตันนาสยดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจา ฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรอินนะฮูกานะตะวาบะเราหลายคนท่องได้ เมื่อ อายะห์หรือซูเราะห์เนี่ยถูกประทานลงมาตรงเนี้ย นะครับท่านนบีก็จะกล่าวอิลลายะกูลูฟีฮา ท่านนบีก็จะกล่าวในละหมาดกล่าวว่าอะไรครับซุบฮานะร็อบบะนาซุบฮานะกะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมัฆฟิรลีอันนี้สำนวนหนึ่งนะครับก็จะมีสำนวนที่คล้ายๆกัน บอกว่าซุบฮานะกะร็อบบะนาวะบิฮัมดิก กล่าวว่าอะไรครับความบริสุทธิ์นั้นเป็นของท่าน นะครับข้าแต่อภิบาลของเราร็อบบะนาวะบิฮัมดิกนะครับและด้วยพร้อมกับการสรรเสริญท่าน อัลลอฮุมมักฟิรลีโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้กับฉัน เนี่ยท่านมุสลิมอัลลอฮ์ได้กล่าว อายะห์นี้ถูกประทานลงมา นบีว่าซุบฮานะกะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมมักฟิรลี นะครับอัลลอฮุมมักฟิรลี กล่าวว่าอะไรครับ อันเนี้ยซึ่งเราจะได้พูดถึงการที่มีสำนวนอื่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ซุบฮุนกุดดูซุนร็อบบุลมะลาอิกะตุวัรรูฮ์นะครับในรุกัวใน สุญูดของท่านอันนี้ก็พูดเดี๋ยวจะมีสำนวนอื่นที่มาขยายอีกนะอันนี้การละหมาดได้กล่าวตอนไหนที่ก็จะมีในบางรายงานเนี่ยมาอธิบาย จะกล่าวว่าซุบฮานะกะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมมักฟิรลีอันนี้มุตตะฟักอะลัยเช่นเดียวกันในซอฮีฮ์ทั้งสองก็คือบุคอรีและมุสลิมนะครับจากท่านหญิงไอชาเช่นเดียวกันนะครับบอกกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุกซิรุอัยยะกูลฟีรุกูอิฮิวะสุญูดิฮิอันนี้ก็จะมาอธิบายและนบีกล่าวท่านหญิงไอชาได้ เล่านะครับได้รายงานว่าท่านมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวมาก อะไรครับฟีรุกูอิฮิวะสุญูดิฮิกล่าวมากในขณะที่รุกูและก็สุญูดกล่าวว่าอะไรครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมมัฆฟิรลี นะครับท่านหญิงไอชาบอกว่านบีจะกล่าวมากนะ ในรุกูและในสุญูด ในรุกูเรารู้แล้วนบีก็กล่าวหรือว่าสุนนะก็คือกล่าวว่าอะไรครับ ซุบฮานร็อบบิลอาซีมในรุกู ส่วนในสุญูดล่ะครับซุบฮานร็อบบีอัลอาลา อ้าวเพิ่มตรงนี้ด้วยครับ เป็นสุนนะของท่านนบีซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมมัฆฟิรลีกล่าวไปด้วยในรุกูและก็ในสุญูด กล่าวซุบฮานร็อบบีอัลอาซีมแล้วกล่าวซุบฮานร็อบบีอัลอาลาแล้วกล่าวซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมมัฆฟิรลี ก็คืออะไรครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิก นะครับความบริสุทธิ์เป็นของท่านโอ้อัลลอฮ์ นะครับ โอ้อัลลอฮ์หรือโอ้บานของเราและพร้อมด้วยการสรรเสริญท่านอัลลอฮุมมัฆฟิรลีโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้กับฉันด้วย บอกว่าอะไรครับยะตะอาวะลุลกุรอาน เป็นการปฏิบัติตามพระบัญชาที่มีในกุรอานยะตะอาวะลุลกุรอาน ก็คืออะไรครับไอยะมะลุมาอุมิรอบิฮีก็คือปฏิบัติสิ่งที่ถูกใช้ นะครับ ในกุรอานเนี่ยบอกว่าไงที่บอกว่าปฏิบัติตามสิ่งที่มีการบัญชาใช้เนี่ยในกุรอานบอกอะไรบอกฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิร สุเราะห์อันนัสเนี่ย ท้ายหรืออายะสุดท้ายเนี่ยบอกฟะซับบิฮบิฮัมดิกะร็อบบิกะวัสตัฆฟิรก่อนสุดท้ายอินนะฮูกานะตะวาบาที่บอกตรงเนี้ยจบอายะเนี่ยอินนะฮูกานะตะวาบา นะครับวะอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตวะรออัยตันนาสยดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรแล้วก็อินนะฮูกานะตะวาบะฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรจงตัสบีฮ์ดังนั้นเจ้าจงกล่าวสรรเสริญ พร้อมด้วยกล่าวสดุดีพร้อมด้วยการสรรเสริญ นะครับพระผู้เป็นเจ้าหรือบานของเจ้าวัสตัฆฟิรและจงขออภัยโทษต่อพระองค์ เป็นการยะตะอาวุลกุรอานก็คือ ไอยะมะลุมาอุมิรอบิให้ปฏิบัติสิ่ง หรือสิ่งที่ได้ถูกใช้ นะครับอันนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะกล่าวมาก นะตามริวายะหรือริวายะนี้จะมาบอกว่าที่กล่าวมากในละหมาดนี่กล่าวตอนไหนกล่าวในฟีรุกูอิฮิวะสุญูดิกล่าวในขณะที่รุกูและก็ในสุญูด นะครับ ในริวายะของท่านอิหม่ามมุสลิม ครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ บอกว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุกซิรุอัยยะกูละกับละอัยยะมูต บอกว่า ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวมากก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยกับละอัยยะมูตก่อนท่านจะเสียชีวิตกล่าวว่าอะไรครับซุบฮานะกัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก นะครับกล่าวเนี่ยซุบฮานะกัลลอฮุมมะ มหาบริสุทธิ์แด่ท่านโอ้อัลลอฮ์นะครับวะบิฮัมดิกและโดยการสรรเสริญพระองค์ท่าน อัสตัฆฟิรุกะฉันขออภัยโทษต่อท่านวะอะตูบุอิลัยกและขอกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ท่าน นะครับขอกลับเนื้อกลับตัวขอสำนึกผิดต่อพระองค์ท่าน ก็ลัดอาอิชาท่านหญิงอาอิชารอฎิยัลลอฮุอันฮาก็ได้กล่าวว่า กุนตุยารอซูลุลลอฮ์มาฮาซิฮิลกะลิมาตุอัลลตีอารอกะอะฮดัษตะฮาตะกูลุฮา ท่านหญิงอาอิชารอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับก็ได้กล่าวว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ถ้อยคำเหล่านี้ที่ฉันเห็นท่าน กล่าวเนี่ย นะครับมันคืออะไร ที่ท่านกล่าวตรงนี้คืออะไร กอละยุอิดัตลีอาลามะตุนฟีอุมมะตีอิซารออัยตุฮากุนตุฮาท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกว่า ได้ถูกกำหนดให้ฉันมีเครื่องหมายอย่างหนึ่งในหมู่ประชาชาติของฉันในอุมมะของฉันอิซารออัยตุฮากุนตุฮาเมื่อฉันเห็นเครื่องหมายนี้ฉันก็จะกล่าวถ้อยคำต่างๆเหล่านั้น คืออะไรครับที่ว่านี้ก็คืออิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตจนกระทั่งจบซูเราะห์ นะครับที่บอกว่าเครื่องหมายนั้นก็คืออะไรอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตเมื่อการช่วยเหลือของอัลลอฮ์และการพิชิตได้มาถึงแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นจนกระทั่งจบซูเราะห์อันนี้เป็นเครื่องหมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวเนี่ยซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้มีการ รายงานโดยท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานมาตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการกล่าวตรงนี้ นะครับแล้วก็ยังมีรีวายะห์หรือรายงานอื่นๆอีกนะครับที่เป็นการ ชี้ ให้เห็น ว่าหรือว่าที่คล้ายๆกันนี้ที่มีการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะกล่าวมาในเรื่องของการสรรเสริญสดุดีอัลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น จากตรงนี้เนี่ยก็เป็นการ นะครับบอกถึงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวได้เรียกว่าทำความดีอย่างมากใน ช่วงท้าย นะครับในช่วงท้ายชีวิต ของท่าน เป็นการเพิ่มพูนความดี ที่ได้บอกไปว่าเป็นการเพิ่มพูนความดีแล้วยังมีสิ่งอื่นอีกนะครับที่ว่า เรียกว่าเป็นการที่จะกล่าวได้ ที่จะกล่าวนอกจากตรงนี้แล้วเช่นซุบบูฮุนกุดดูซุนร็อบบุลมะลาอิกะติวัรรูฮ์ ซุบบูฮุนกุดดูซุนร็อบบุลมะลาอิกะติวัรรูฮ์นะครับก็สามารถที่จะกล่าวตรงนี้ได้ก็เป็นซุนนะห์แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการกล่าวในขณะที่รุกูอ์ในขณะที่สุญูด นะครับกล่าวนั้นนอกจากซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาก็มีซุนนะห์อื่นๆที่เรานั้นนะ ให้เรานั้นได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับนอกจากการกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาแล้วเนี่ยก็ให้เรานั้นได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับจากสิ่งที่ มีในซุนนะห์เพิ่มเติมหมายถึงว่าสิ่งที่มีจากซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราได้เรียนรู้ถึงการละหมาดในยามค่ำคืนของท่านนบีที่ได้ผ่านมาในบทก่อนๆเนี่ย นะครับว่าในขณะที่รุกูอนบีก็จะกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมนะครับที่เงยมาก็กล่าวซะมิอัลลอฮุลิมันฮัมดะร็อบบะนาละกัลฮัมนะครับในขณะที่สุญูดก็ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลานะครับแล้วหลังจากนั้นอย่างที่มีรายงานจากท่านอิไอชาตรงนี้เนี่ยก็จะกล่าวซุบฮานะกัลลอฮุมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมะฆฟิรลีนะครับก็มีหลายรีวายะห์หรือมีหลายรายงานตรงนี้นะครับพี่น้องก็สามารถที่จะศึกษาท่องจำในการกล่าวอย่างเช่นซุบฮานะกะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมะฆฟิรลีนี่ก็เป็นสำนวนที่รายงานหรือซุบฮานะกัลลอฮุมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมะฆฟิรลีเป็นสำนวนที่คล้ายๆกันหรือที่ใกล้เคียงกันนะครับหรือบางรายงานบอกว่าซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะนะครับนี่ก็เป็นสำนวนที่มีการรายงานมาฉะนั้น จากตรงนี้พี่น้องหลายครับ เป็นสิ่งที่ แน่นอนเป็นสิ่งที่เรารับทราบกันอย่างดีว่าท่านมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ได้อภัยโทษ ในบาปที่ผ่านมาและบาปที่จะเกิดขึ้น แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ก็ยังเข้มข้นนะครับ ในการทำความดีในช่วงท้ายชีวิตของท่านขอสรรเสริญอัลลอฮ์ นะครับสรรเสริญสดุดีขออภัยโทษกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์เป็นการสอนอุมมะห์ของท่านได้อย่างดี นะเป็นการสอนอุมมะห์ของท่านได้อย่างดีว่าเนี่ย ขณะท่านได้รับการอภัยโทษแล้วนะถึงบาปที่ผ่านมาและก็บาปที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ท่านก็ยังทำถึงขนาดนี้ เป็นการสอนอุมมะห์ของท่านนะครับ ให้เรานั้นเนี่ยได้กลับเนื้อกลับตัวได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดและท่านก็เป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามพระบัญชาที่มีในกุรอานที่บอกว่าฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิร อันกุรอานบอกอะไรเนี่ยท่านนบีก็จะ นำมากล่าว ท่านก็จะนำสิ่งดังกล่าวเนี่ยนะครับตัวสิ่งตรงเนี้ยในกุรอานเนี่ยนำมาปฏิบัติ มี คนถามว่ามารยาทของท่านนบีเนี่ยเป็นยังไงถามท่านหญิงไอชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา มารยาทของท่านนบีเนี่ยคุลุกอัคลากมารยาทของท่านนบีท่านหญิงไอชะห์บอกกานะคุลุกุฮุลกุรอาน มารยาทของท่านนบีเนี่ยก็คือกุรอาน แปลว่าก็ดูในกุรอานเนี่ยกุรอานใช้อะไรอ่ะ ในกุรอานห้ามอะไรอ่ะอะไรที่เป็นมารยาทกุรอานบอกอย่างไรห้ามอย่างไร นั่นแหละท่านนบีก็จะปฏิบัติตาม สิ่งที่มีในอัลกุรอาน ท่านนบีก็จะปฏิบัติตามสิ่งที่มีในกุรอานอะไรที่เป็นข้อใช้อะไรที่เป็นมารยาทนบีปฏิบัติตามอะไรที่เป็นข้อห้ามนบีก็จะทิ้งนี่แหละครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นอุสวะตุนฮะซะนะห์ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิร นะครับนั้นนบีนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีกับพวกเจ้าทั้งหลายในตัวของท่านนบีนั้นเป็นอุสวะฮะซะนะห์เป็นแบบอย่างที่ดีกับพวกเจ้าทั้งหลาย นะครับสำหรับคนที่ อะไรศรัทธาคนที่หวัง นะครับละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิร หวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์หวังที่จะพบกับอัลลอฮ์หวังหรือศรัทธาในเรื่องของวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นพี่น้องหลายครับชีวิตของเราโดยเฉพาะนะกับคนที่ ใกล้แล้ว ใกล้นี่หมายถึงว่าโดยภาพรวมนะอายุประมาณ60แล้ว60กว่าแล้ว70แล้วใกล้แล้วที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเด็กไม่ตายคนหนุ่มไม่ตายคนอายุ30 40ยังไม่ตายต้องรอ60 70อันนี้เราทราบครับ ว่าอายันเนี่ย อายุเนี่ยไม่มีใครรู้ นะอัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้วไม่มีใครรู้แต่เรามองโดยภาพรวมว่าถ้าอายุเยอะเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ก่อน นะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในกลุ่มของคนที่ดูแล้วน่าจะกลับไปหาอัลลอฮ์ก่อนเนี่ย ก็ต้องรีบเร่งในการที่จะทำความดี แล้วก็ในการที่จะออกห่างจากความชั่วและทิ้งความชั่วกลับมาสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์กลับมาสู่บ้านของอัลลอฮ์กลับมาสู่การละหมาดกลับมาสู่การอ่านอัลกุรอาน คนที่อ่านไม่ได้อ่านไม่คล่องก็ให้เรียนรู้ก็ให้ฝึกฝนในการที่จะอ่านกุรอานอย่าจากดุนยานี้ไปกลับไปหาอัลลอฮ์โดยที่เรานั้นยังอ่านกุรอานไม่เป็น อย่าอ่านกุรอานแบบตะกุกตะกักหรือว่าบรรทัดหนึ่งนี่ต้องสะกดนาน ต้องฮายอกันอะไรต่างๆเนี่ยน่าสะกดกันกว่าจะไปทีละบรรทัดเนี่ยมันนาน เนื่องจากอะไรครับเราไม่ได้สนใจนั้นมีชีวิตอยู่ตรงนี้ช่วงท้ายของชีวิตจะอยู่อีก2ปี3ปี5ปีก็ให้ทำความดีให้ศึกษาให้เราคิดว่าเราได้ทำความดีนะ ให้เราคิดว่าให้เรานั้นนะทำความดีให้มากที่สุดเนี่ยโดยที่กลับไปหาอัลลอฮ์โดยหวังว่าอัลลอฮ์จะพอพระทัยเราก็ทำความดีให้เต็มความสามารถของเราแหละครับฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุมจงยำเกรงอัลลอฮ์ให้เต็มความสามารถให้สุดความสามารถนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ที่เรานั้นจะได้ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีตรงนี้ก็คือเอาถ้อยคำตรงนี้กล่าวในรุกัวในสุญูดตามสุนนะของท่านนบีนะครับเช่นที่บอกว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมมะฆฟิรลีซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกอัลลอฮุมมะฆฟิรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือสำนวนอื่นนะครับที่ มีการรายงานมานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับรายการวันละหะดีษก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราก็จะมาดูหะดีษต่อไปอีกนะครับก็อินชาอัลลอฮ์คอยติดตามว่าจะเป็นหะดีษอะไรนะครับสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์